สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around ก็เว็บไซต์ goldaround.com goldaround วันนี้จันทร์ 13 พฤศจิกายนนะครับในทุกช่วงต้นสัปดาห์หลายสัปดาห์นะครับ ราคาทองคำโดยเฉพาะ gold spot เองมีการเหวี่ยงตัวค่อนข้างจะแรงนะครับ มีการเปิด gap กระโดดกันเยอะๆเลยเช้านี้ก็มีการเปิด gap แรงลงมาถึงว่าสัก 40 ดอลลาร์เลยนะครับ ก่อนที่จะปิดกลับขึ้นมาอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน ตรงนี้เองถือว่าเป็นจุดที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่ามันอาจจะส่งผลต่อราคาทองคำได้นะครับ เดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนของทาง Shining Gold Bullion นะครับ ไปดูกันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันวิเคราะห์อะไรยังไงได้บ้างและส่งผลต่อภาพการลงทุนในสัปดาห์นี้อย่างไร รวมถึงสัปดาห์นี้มีประเด็นอะไรที่ต้องติดตามบ้างนะครับ สวัสดีครับคุณวิโรสินีครับ
สวัสดีค่ะ
ทองคำกลับมาอยู่ภายใต้การ เรื่องของดอกเบี้ยของเฟดเองนะครับ สัปดาห์นี้มี CPI คาดการณ์ยังไงครับ
เดี๋ยวพูดถึงเรื่องเมื่อเช้าก่อนเนอะว่าเกิดอะไรขึ้นกับตลาด
<laughs> ใช่ใช่ใช่ อือฮึ
เมื่อเช้าเนี่ยมันมีความผิดปกติกับตลาดอย่างหนึ่งตรงที่ว่าอยู่ดีราคามันก็ลากลงจาก 1938 เนี่ยลงมาที่ 1920
อืม
ลากเพียงเสี้ยววินาที ซึ่งเราก็คิดว่ามันจะเกิดได้2แบบก็คือเคสคีย์ผิด กับ2คือเคสตั้งใจให้เกิดนะคะ
<chuckles> ครับอือฮึ
เพราะว่าผลลัพธ์มันต่างกันนะ ถ้าเกิดเคสคีย์ผิดอ่ะเดี๋ยวเขาจะ
ครับ
rebound ขึ้นได้เยอะแล้วค่อยลง
ครับ
แต่ถ้าเกิดเคสตั้งใจให้เกิดเนี่ยการ rebound อาจจะไม่เกิด หรือว่า rebound ได้น้อยมากๆ
อืม
แต่จะลงได้ลึกมากๆนะคะ
ครับ
อันนี้เราลองเล่าตัวอย่างให้ฟังเนอะว่าทำไมถึงมองแบบนั้นนะ
มัน
ถ้าเกิดเคสคีย์ผิดเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยเราเห็นว่าเขา sell นะ มัน sell ที่
อืม
1938 แล้วลงมาที่ 1920 พอรู้ตัวว่าผิดปุ๊บ เขาจะซื้อกลับที่ 1920 มาที่ราคาเดิม 1938
อือฮึๆ
อันนี้คือเคสคีย์ผิด แล้วก็คาดหวังว่าเวลาคนตื่นมาเห็นไส้ยาวๆ หางยาวๆ ต่อให้เป็นไส้แดงก็ตาม แสดงว่ามันมีแรงซื้อกลับ
ครับ
ก็คาดหวังว่าเขาจะดันราคาขึ้นไปต่อ
อืม
จะได้ปล่อยออเดอร์ได้สูงกว่านี้
อืม ครับ
ที่ราคาสูงกว่านี้ แสดงว่าเขามีฝั่ง long ไว้อยู่อะ คือคนที่ตั้งใจที่ทำให้เกิดมันมีฝั่ง
อืมๆๆ
long ไว้อยู่ กับเคสตั้งใจ ถ้าเคสตั้งใจเนี่ย เขาทำแบบนี้ 1 เพื่อไปกิน stop loss แล้วกดราคาลง
ครับ
ให้ไปได้ 1920 2 คือเมื่อราคาลงเขาซื้อถัวขึ้นมา ให้ต้นทุนที่เขาติดเนี่ยมันต่ำลง
อืมเข้าใจครับ
3 พอถัวต้นทุนขึ้นมาปุ๊บ เขาจะต้องระบายของ หลังจากนี้ถ้าเกิดเราเห็นมี action แบบทิ้งเร็วๆแรงๆ หรือว่าค่อยๆซึมลงซึมลงอย่างเงี้ย ลงไปเรื่อยๆจนหลุด 1,900 แสดงว่าเขาระบายของหมดแล้ว เตรียมทิ้งลงอีกรอบ
อืม
อันนี้เคสที่เกิดขึ้นกับตลาดเมื่อเช้าสังเคราะห์ได้แบบนี้ แล้วค่อยไปพิจารณาว่าตัวเลขของสัปดาห์นี้ทำให้เกิดอะไรได้บ้างนะคะ
อือฮึ ครับผมสังเกตอย่างนะช่วงเช้าวันจันทร์เนี่ยมักจะเกิดอาการอย่างงี้บ่อยครั้งเหมือนกันนะครับ ประเภทแบบทิ้งยาวๆแล้วก็ดีดกลับเลยอะไรทำนองเนี้ย
ที่ผ่านมา 3-4 ครั้งที่ผ่านมาเปิดแก็ปแต่เป็นแก็ปปกติในหน้าของภาวะสงครามใช่ไหมอันนั้นคือเป็นเหตุการณ์ปกติไปอิงกับสงครามเกิดแก็ปเป็นเรื่องปกติแล้วก็เล่นตามเทคนิคปกติแต่รอบนี้ผิดปกติมากๆมันไม่ใช่แก็ปมาจากสงครามมันไม่ใช่แก็ปมาจาก
อาใช่ครับ อืม
ข่าวที่ดันซึ่งเช้าเราพยายามสกรีนข่าวว่ามีข่าวอะไรทำให้เกิด gap แบบนี้มันไม่มี
ครับ ไม่มีอะไรเลย อืมใช่ๆ
แสดงว่ามันเป็น gap ที่มาจากความตั้งใจ key order
อืม
ให้เกิดขึ้นหรือมาจากการคีย์ผิดจริงๆโดยไม่ตั้งใจ
อือฮ
มันก็เลยสรุปเคสได้แบบนี้นะคะ
ึ ครับ
ซึ่งโอกาสเกิดแบบนี้มันมีน้อยมากในตลาดแต่ถ้าเกิดเกิดแล้ว
อือฮึ
ก็ต้องระวังการเข้าฝั่ง long ต้องระวัง
ครับ
แต่อยู่ฝั่ง short อะเด้ง sell เด้ง sell ได้ปลอดภัยแต่ฝั่ง long เนี่ยไม่น่าปลอดภัย
อาๆๆ โอเคงั้นมาสัปดาห์นี้
ค่ะ
CPI มองยังไงต่อดีครับ
สัปดาห์นี้ตัวเลขสำคัญมี CPI ตัวเดียวเนาะ CPI กับ
ครับ
Core CPI ซึ่ง CPI เนี่ยทาง Bloomberg หรือว่าที่อื่นๆน่ะเขาคาดการณ์ว่าตัวเลขเนี่ยจะลดลง จากรอบที่แล้วเขาประกาศ 3.7% เนาะ
ครับ
รอบนี้เขาคาดการณ์ว่าจะลดลงมาอยู่ที่ 3.3% ซึ่งการลดลงแบบนี้ถ้าตัวเลขออกมาตามคาดจะทำให้ทองเด้งขึ้นนะคะ
อือฮึ
ทำให้ทองเด้งขึ้นแล้วก็ไปประเมินต่อไปว่าเฟดน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยต่อแล้วก็เข้าไปเช็คเลยว่า CME Group เนี่ยเขามองไงซึ่งเขามองว่าเฟดน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยจริงๆนะคะที่ 85% เราก็เลยคิดว่าตัวเลขเนี่ยถ้าดูจากราคาน้ำมันด้วยดูอะไรได้ตัวเลขมันน่าจะลดลงจริง
ครับ
อันนี้คือข้อควรระวังแต่ว่าเขาจะมี CPI พรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
ครับๆ
ถ้าวันนี้เขาลงสมมตินะถ้าวันนี้เขาลงแล้วเขาไม่หลุด1920ราคาโลที่เขาทำตลาดแปลกๆเมื่อเช้าอ่ะ
อือฮึ ครับ
พรุ่งนี้อาจจะมีเด้งขึ้นแล้วเราค่อย short หรือถ้าวันนี้ไม่เด้งเราจะ short ลงมาก่อนก็ได้นะคะแต่การเป็นการ
อือฮ
short สั้นเพื่อรอเด้งพรุ่งนี้อีกในรอบของ
ึ
CPI แล้วก็ short มาอีก
อือฮึแต่ถ้าเกิดพลิกล็อกขึ้นมาล่ะครับ
ถ้าตัวเลขพลิกล็อกออกมาสูงกว่าคาดแต่ไม่สูงกว่า 3.7 นะมันก็จะเด้งได้สูงแต่เด้งเพื่อลงเพราะสุดท้ายแล้วตัวเลขมันก็คือน้อยกว่ารอบที่แล้วมันก็ต้องเทียบเป็นครั้งต่อครั้งว่าจริงๆแล้วอ่ะเราจะคาดหวังให้ตัวเลขมันต่ำกว่า3เป็นไปได้ยากมากถ้าดูจากทรงราคาน้ำมันสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันยากเพราะฉะนั้นตัวเลขที่ออกมาสูงกว่าคาดเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้แต่เป็นไปได้น้อย
อา ครับ อืม
แต่สูงยังไงแล้ว sentiment ไม่เปลี่ยนก็คือสูงแล้วไม่ทะลุเกิน 3.7 หรือ 4.00 sentiment ไม่เปลี่ยนก็คือเด้ง sell เด้ง sell เหมือนเดิม
อือฮึคุณวิโรสินีมองยังไงอะเฟดเดือนธันวาคมจะคงหรือว่าจะขึ้น
เราคิดว่าคงนะคะเพราะดูจากทรงของใช่ทรงของตัวเลขเงินเฟ้อต่อให้ยังไม่ออกนะเราก็ประเมินไปว่าไม่น่าเกิน4พอมันไม่เกิน4ปุ๊บแล้วราคามันนิ่งด้วยดอกเบี้ยที่มันสูงอยู่ที่
คือคงเนาะ
5.25 ถึง 5 เนี่ย
อืม
เฟดไม่จำเป็นต้องรีบขึ้นนะปลายปีนี้เพราะว่าดอกเบี้ยมันสูงมันกดเงินเฟ้อเป็นในตัวอยู่แล้วแล้วประกอบกับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนอย่างเช่นเราเห็นแบงก์ของอเมริกายังมีความเสี่ยงอยู่นะไม่ใช่ไม่มี
ครับ อืมอืม
แล้วก็สงคราม ถึงแม้ว่าทองไม่ได้อิงสงครามแล้วแต่ถามว่าความรุนแรงเขามีไหมมีนะในเฉพาะกาซาเนี่ยในพื้นที่กาซาอิสราเอลกาซาเนี่ยเขาแรงขึ้นทุกๆวัน
อืมๆ อือฮึ
แต่เหตุผลที่ทองไม่อิงแล้วอย่างที่เราบอกคือไม่ได้กลายเป็นสงครามภูมิภาคทองจะไม่อิงและปรับตัวลงตามสไตล์เทคนิคเขาเป็นเรื่องปกติแต่ถามว่าอนาคตข้างหน้าแบบปีหน้า เหตุการณ์แบบนี้จะจบเลยไหมจะเกิดขึ้นมาอีกไหมการันตีไม่ได้
อืม
ใช่ไหมพอการันตีไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้อยู่ในจังหวะที่เงินเฟ้อเด้งแรงๆเฟดไม่จำเป็นต้องรีบขึ้นดอกเบี้ยตอนนี้ก็จะคงไว้ขนาดนี้แหละแต่ไม่ได้บอกว่าหยุดดอกเบี้ยขาขึ้นนะ
ครับ
คงไว้เพื่อเปิดช่องว่าถ้าวันหนึ่งเงินเฟ้อมันเด้งเกินสิ่งที่เขารับได้อย่างเช่นเด้งเกินรอบที่แล้วแล้วเขาค่อยขึ้นก็ยังทันไม่ต้องรีบใช้ตอนนี้เพื่อไปเร่ง
อืม
recession ในตัวให้มันเกิดเร็ว
โอเคอย่างนี้ขอกรอบลงทุน Gold Spot อีกสักรอบหนึ่งครับ
ถ้ากรอบลงทุนเนี่ยตอนนี้ก็ สำหรับคนที่จะเข้า short เลยไม่ทันเพราะว่าเมื่อเช้าเขาเด้งขึ้นไป 40 เนอะ
ครับ
ถ้าเขาจะซึมเนี่ยเขาจะซึมมาที่ 1930 ก่อนแล้วดูนะคะถ้าเกิด 1930 ลงมาแล้วเขายืนได้เขาจะเด้งกลับขึ้นไปให้เรา short ที่ 5058 ค่อยเปิด short
อือฮึครับ
แต่ถ้าเกิดเขายืนไม่ได้เขาจะซึมลงไปเรื่อยๆไม่น่าซื้อเลยเขาจะซึมลงไปที่
อืม
1920 1908 แล้วค่อยเด้งวันที่มี CPI วันอังคารแล้วค่อยไปเด้งแล้ว
อ๋อ
short เอาเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้คือถ้าเด้งขึ้นมาให้เรา short 1950 1958 ก็เปิดสถานะ short ตั้ง SL ไว้ที่ 65
อืม
แต่ถ้าไม่เด้งถามว่าราคาน่าซื้อไหมไม่น่าซื้อขึ้น
อืม
ไม่น่าซื้อขึ้นเพราะเรามองว่าราคาเป้าหมายเขายังคืนตลาดไม่ครบเลย
อืมเข้าใจครับ
ค่ะ
อือฮึๆอย่างงี้ก็คือก็รอรอให้ขึ้นเพื่อ short ลงมาอย่างเดียวเนาะ
ใช่ร้อยขึ้นเพื่อ short ลงมาอย่างเดียวค่ะ
ทองไทยครับ
ถ้าเป็นทองไทยก็ต้องมาดูที่ค่าเงินบาทค่าเงินบาทเนี่ยตอนนี้เมื่อวันศุกร์เขาอ่อนขึ้นมาเพราะรับข่าวเรื่อง
อืม
Digital Wallet ก็มีความชัดเจนมากขึ้นแต่ว่ายังไม่ได้เป็น
ครับ
final นะ
ครับ
ชัดเจนว่าเขาจะให้แบ่งกลุ่มเป็นยังไงแต่สุดท้ายแล้ววันนี้สำคัญที่วันนี้ว่าบาทจะอ่อนต่อหรือจะกลับมาแข็งอยู่ที่วันนี้เพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าจะมีคนไปยื่นต่อ รัฐธรรมนูญหรือไม่แน่ใจนะ
ศาลอือฮึ
ต่อศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ผู้ตรวจการแผ่นดินนี่แหละ
อืม
ว่าสิ่งที่นายกพูดอะ เงินน่ะมันขัดต่อ
อ๋อ
รัฐธรรมนูญหรือเปล่าถ้ามันขัดก็แจกไม่ได้ก็คือกู้มาแจกไม่ได้ถ้ากู้มาแจกไม่ได้เราไม่รู้นะว่าเป็นยังไงแต่สิ่งที่เราสังเกตเห็นก็คือเวลาที่มีข่าวดีเรื่อง
ครับ อือฮึ
Digital Wallet บาทจะอ่อนมีข่าวดีว่าให้ได้หรือให้ได้อย่างเงี้ยบาทจะอ่อน
<chuckles> ครับ
แต่ถ้าเกิดมีข่าวมากลบว่าเอ้ยรู้สึกว่ามันจะมีปัญหาขัดแล้วมันให้ไม่ได้เนี่ยบาทมันจะแข็งให้เราพิจารณาแค่นี้ถ้าสมมติว่าวันนี้มีคนไปยื่นแล้วศาลรับเรื่องวินิจฉัยแค่รับเรื่องยังไม่วินิจฉัยนะคะ
อืม ครับๆ
บาทจะแข็งทองไทยจะร่วงลงมาอีก step หนึ่งก็คือทองอ่ะยังลงไม่เสร็จเหมือนกันราคาทองไทยยังลงไม่เสร็จเหมือนกันประกอบกับ gold spot มันซึมลงถ้า
อืม
gold spot ซึมลงด้วย บาทลงด้วยราคาทองไทยก็จะลงหลุดต่ำกว่า 33,000ซึ่ง step ที่เขาจะลงถัดไปก็คือ
อืม
32,750 450 และ 150 ไปเรื่อยๆจนคืนตลาดทั้งหมด
อือฮึโอ้โฮแต่วันศุกร์ก็ดีดแรงเลยนะครับดีดขึ้นมาแบบ350 บาทนี่คือเออก็งงเหมือนกันนะว่าอยู่ดี
เพราะว่า บาทแรงมากๆวันศุกร์ต้องบอกว่าบาทดีดค่าแรงมากๆเลยแล้วก็ประกอบกับ
ใช่ๆ
Gold Spot เนี่ยวันศุกร์ตอนช่วงที่บาทดีด Gold Spot ยังไม่ได้ทิ้งตัว
อาอะฮะ
มันก็เลยเป็นจังหวะที่เอ้ยทำไมราคาทองมันเด้งขึ้นมาขนาดนั้นพอไปเช็คข่าวก็เขาให้ความชัดเจนเรื่อง Digital Wallet ประกาศออกสื่อเนอะ
ครับๆอือฮึ
แต่พอสุดท้ายพอวันเสาร์อาทิตย์ มีนักวิเคราะห์นักวิชาการเนี่ยเขาก็มาพูด
อา
ถึงความเป็นไปได้ว่า
อาจจะขัด
จะได้หรือไม่ได้มันก็เลยทำให้บาทในช่วงเช้าวันจันทร์มันชะลอตัว
ครับ
จากที่ควรจะอ่อนต่อเนื่องไปอีก step หนึ่งชะลอตัวแต่ถ้าเกิดมีเหตุขัดข้องให้เขาดำเนินต่อไปได้อย่างเช่นไปฟ้องร้องแล้วไปรับเรื่องวินิจฉัยหรืออะไรเงี้ยบาทจะกลับอ่อนราคาไทยจะเด้งขึ้นแต่
อืมๆ อือฮึ
ถามว่าเด้งขึ้นแล้วกลับตัวได้ไหมยังเชื่อว่ายังไม่กลับตัวนะถ้า Gold Spot เนี่ยเขาไม่ได้กลับขึ้นอะไม่กลับตัวเพราะ
ครับ
Gold Spot เรามองแค่ rebound เพื่อลงไงคะ
ครับกรอบทองไทยเท่าไรดีครับ
ทองไทยเนี่ยเขาจะมีแนวต้านที่ 33,200 กับ 33,400 ถ้ามีของก็ระบายออกให้ได้มากที่สุดเหมือนเดิมนะคะส่วนคนที่รอเข้าระยะกลางเนี่ยสามารถเริ่มสะสมได้ตั้งแต่
ครับ
32,750
อือฮึ
เหตุผลที่ระยะกลางเริ่มสะสมได้เวลาราคาเขาคืนกลับมาหลังจากที่ลงข้างล่างแล้วเนี่ยเขาจะคืนได้หมดราคาพวกนี้ก็ไม่ติดค่ะ
อือฮึ
33,750 450 สำหรับระยะสั้นก็เว้นไปก่อน
<chuckles>
ยังหนียากอยู่
รอให้ร่วงลงมาก่อนนะ
ใช่ๆยังเหมือนกับว่าเขายังสะเด็ดน้ำไม่หมดอะ
ครับอือฮึ
ค่ะ
สัปดาห์นี้มีอะไรติดตามเป็นพิเศษไหมครับอยากให้จับตาเป็นพิเศษไหมครับ
อืมไม่มีเลยนอกจาก CPI กับ Core CPI ใช่ค่ะ
ไม่มีนะ CPI โอเคขอบ
ประเด็นหลักจะมีแค่นี้
พระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนของทาง Shining Gold Bullion นะครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็แบ่งปันมุมมองการลงทุนทองคำในวันนี้กันอย่างที่คุณวิโรสินีบอกแล้วครับต้องมาดูกันว่าเหตุการณ์เมื่อเช้านี้จะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำอย่างไรบ้างแต่ประเด็นที่โฟกัสสัปดาห์นี้คือ CPI วันพรุ่งนี้นะครับถ้ายังคงไม่ปรับลดลงมามากมายเฟดก็ต้องมาดูครับว่าเฟดจะเอาไงต่อแต่ว่าจากที่ดูแนวโน้มของจากเฟดวัตทูแล้วก็คาดว่าจะยังไม่ขึ้นนะครับยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้ก็ต้องมาดูว่าตัวเลข CPI จะออกมาลดลงหรือเปล่าหรือถ้าเกิดว่าดีขึ้นไปเหนือ 4% ขึ้นมาเนี่ยโอ้ก็ต้องเกาะติดเฟดกันเลยครับว่าต้นเดือนหน้าในการประชุม FOMC เฟดจะเอาอย่างไรนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่โกลาวหยิบยกมาฝากกันในช่วงนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ